เข้าสู่รอบแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วครับว่ามีทีมใดเข้าแข่งขันกันบ้าง มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ คือรอบนี้เนี่ยจะแบ่งกันออกเป็น สอง กลุ่มก็คือ หนึ่ง กลุ่มประเทศไทยตอนบน และกลุ่มประเทศไทยตอนล่างนะครับ แล้วเราจะมาเริ่มกันที่กลุ่มประเทศไทยตอนบนก่อนสำหรับกลุ่มประเทศไทยตอนบนนะครับ ทีมที่ถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นตัวเต็งของในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็คือ สอง ทีมจากแดนอีสานก็คือศรีสะเกษยูไนเต็ดและมหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี ซึ่ง สอง ทีมนี้เนี่ยถ้าวัดจากขุมกำลังนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ดีพอนะครับที่จะตะลุยสู่ Thai League สอง ได้เลยทีเดียวศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมเนี่ยที่ฟอร์มค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยนะครับพวกเขามีเกมรับและเกมรุกเนี่ยที่ทำกันได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว ทัพลำดวนเพลิงนะครับผมสร้างสถิติสุดโหดต่อเนื่องด้วยการไร้พ่ายในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกพร้อมการันตีเลื่อนชั้นสู่ Thai League สอง เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ มหาสารคาม เอส บี ที นะครับผมต้องยอมรับว่าในช่วงแรกเนี่ยพวกเขาอาจจะออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีมากนัก เพราะว่าพวกเขาทำคะแนนหล่นหายไปกับ สอง ทีมจากแดนเหนือ โดยบุกไปเสมอแม่โจ้ยูไนเต็ดและบุกไปแพ้พิษณุโลกยูนิตี้ ซึ่งดูจากผลการแข่งขันแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เลื่อนชั้นตามเป้าหมาย แต่ด้วยคู่แข่งครับต่างหยุดรอ พวกเขาเนี่ยทำให้ผลงานของทีมเนี่ยเริ่มดีขึ้น จนแซงเข้าอันดับที่สองไปชิงตั๋วใบสุดท้ายกับกลุ่มตอนล่างได้ในที่สุดครับ ส่วน สอง ทีมน้องใหม่ที่ฝากผลงานได้อย่างน่าประทับใจครับผมก็คือสายมิตรกบินยูไนเต็ดและแม่โจ้ยูไนเต็ด ทั้งสองทีมเนี่ยคือทีมหน้าใหม่ที่เข้ารอบแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรก โดยทั้งคู่เนี่ยทำผลงานออกมาได้อย่างน่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับ โดยทางฝั่งสายมิตรกบินยูไนเต็ดเนี่ยสร้างผลงานด้วยการมีลุ้นแย่งอันดับที่สอง แต่ก็ต้านทานความเก๋าของทีมอื่นๆอย่างไม่ได้ ส่วนแม่โจ้ยูไนเต็ดถือว่าพวกเขาเนี่ยทำผลงานออกมาได้ดีพอสมควร ด้วยชื่อชั้นแทบจะเป็นรองทุกทีม บวกกับการมาเป็นครั้งแรกเนี่ยจะทำให้ประสบการณ์นี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับพวกเขาอย่างแน่นอนในอนาคต ส่วนบ้านค่ายยูไนเต็ดครับก็ต้องยกให้เป็นทีมม้ามืดของกลุ่มตอนบน เพราะพวกเขาเนี่ยดูเหมือนจะไม่ใช่ทีมที่เรียกได้ว่ามีซูเปอร์สตาร์มากมายนะครับ แต่พอลงทำการแข่งขันแล้วเนี่ยพวกเขาเก็บคะแนนจนเกือบได้ไปชิงอันดับที่สาม ซึ่งณสุดท้ายเนี่ยหากจบลงด้วยผลเสมอพวกเขาเนี่ยจะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอล Thai League สามได้อย่างแน่นอน เรามาต่อกันที่กลุ่มประเทศไทยตอนล่างกันบ้างนะครับ ชื่อชั้นของบางกอก เอฟ ซี และสงขลา เอฟ ซี เนี่ยทั้งสองทีมถูกยกให้เป็นทีมที่เรียกได้ว่าจอมแย่งแชมป์กลุ่มเลยนะครับ บวกกับขุมกำลังและฟอร์มการเล่นเนี่ยถือว่าร้อนแรงเป็นอย่างมาก บวกกับผลงานในเกมแรกที่ทั้งคู่เนี่ยไล่ถล่มคู่แข่งอย่างขาดลอยทำให้แฟนบอลเนี่ยต่างมั่นใจว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยจะจูงมือกันเข้าสู่รอบต่อไปได้ไม่ยาก แต่แล้วครับมันก็ไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับ มีเพียงแค่บางกอก เอฟ ซี ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม นำจ่าฝูงได้แบบม้วนเดียวจบ พร้อมการันตีเลื่อนชั้นสู่ Thai League สองได้สำเร็จ แต่สงขลา เอฟ ซี กลับทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ เลยทำให้พวกเขาเนี่ยถูกแซงไปในที่สุด ส่วนพัทลุง เอฟ ซี ครับผมจะเรียกว่าเป็นทีมม้ามืดก็คงไม่ถูกนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยทำงานกันด้วยระบบและวิธีการที่เข้าใจฟุตบอลอย่างแท้จริง ซึ่งต้องปรบมือดังๆให้กับบอร์ดบริหารที่เข้ามายกระดับทีมครั้งใหญ่ จนพวกเขาเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ บี จี ซี เมืองไทยประกันภัยครับได้ ก่อนที่จะเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนส์ลีก พร้อมกับแซงคว้าตั๋วชิงอันดับที่สามได้ในที่สุดนะครับ ส่วนสงขลา เอฟ ซี ครับต้องยอมรับว่าก็เป็นอีกหนึ่งปีที่พวกเขาต้องเผชิญกับความผิดหวังในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ผลงานของเขาเนี่ยในรอบแบ่งโซนเนี่ยก็แน่นอนว่าพวกเขาก็ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยในรอบแชมเปี้ยนลีกก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้ แม้ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ย อาจจะเหนือกว่าหลายๆทีม มันเลยทำให้รอบนี้เนี่ยเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับพวกเขา ว่าในซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยประสบการณ์ที่พวกเขาเผชิญมา จะทำให้ทีมนั้นแข็งแกร่งพอ ที่จะมุ่งสู่เป้าหมายที่เขาวางไว้ต่อไปได้หรือไม่ ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ อ่างทอง เอฟ ซี ครับผมก็ถือเป็นอีกหนึ่งทีมที่พร้อมที่จะสร้างจุดเปลี่ยนใหม่ให้กับทีมเสมอนะครับ อย่างที่ทราบกันว่านักรบลงทองเนี่ยจบอันดับสุดท้ายของกลุ่มตอนล่าง แต่พวกเขาเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างดีเยี่ยม ถึงแม้ว่าชื่อชั้นจะเป็นรอง แต่พวกเขาก็สวมคาแรคเตอร์สู้สุดใจเลยนะครับ โดยมีสองเกมที่ถูกพูดถึงกันก็คือ เกมที่เปิดบ้านเอาชนะสงขลา เอฟ ซี ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สงขลา เอฟ ซี เนี่ยไม่ได้ไปต่อในรอบนี้นะครับ และพร้อมกันนี้พวกเขาก็เกือบที่จะเอาชนะพัทลุง เอฟ ซี ไปได้ ซึ่งถ้าหากพวกเขาชนะได้เนี่ยมันก็จะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับฝั่งพัทลุง เอฟ ซี ได้เช่นกัน นั่นจึงไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมอ่างทอง เอฟ ซี ในซีซั่นนี้เนี่ยถึงเป็นทีมที่พร้อมจะสร้างจุดเปลี่ยนอยู่เสมอครับ ตามที่กล่าวกันมาข้างต้นนะครับ เราก็พอจะทราบกันแล้วว่ารอบชิงแชมป์ประเทศไทยและรอบชิงอันดับที่สามเนี่ยมีทีมใดกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่รอบชิงอันดับที่สามกันก่อนนะครับสำหรับการชิงตั๋วใบสุดท้ายเพื่อเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกสองเนี่ยแน่นอนว่าเป็นการโคจรมาพบกันของเจ้าบุญทุ่มแห่งแดนอีสาน มหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี พบกับพัทลุง เอฟ ซี ซึ่งถ้าหากมองถึงชื่อชั้นเนี่ยฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมต้องยอมรับว่า มหาสารคามค่อนข้างดีกว่าพอสมควร และแน่นอนครับว่ามันก็เป็นไปตามเช่นนั้นแหละครับ เพราะพวกเขาเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะพัทลุง เอฟ ซี ไปได้ในเกมแรกด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ซึ่งถ้าหากดูจากสกอร์แล้วเนี่ยหลายๆคนคงจะคิดว่าคงจะจบแบบไม่ยากเย็นมากนัก เพราะสิ่งหนึ่งที่พัทลุง เอฟ ซี ขาดไปก็คือดาวยิงคนสำคัญอย่างเบนาโต แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปตามคาดการณ์ของพัทลุง เอฟ ซี ครับ ในเกมวันนั้นเนี่ยคือทางอีแอนเหินฟ้านะครับก็เปิดเกมโหมบุกใส่อย่างหนักใส่สารคามเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเกม ในการพบกันยกที่สองเนี่ยก่อนที่จะได้ประตูขึ้นนำมาก่อน และรูปเกมเนี่ยก็ถือว่าพวกเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่าทีมเยือน ซึ่งแน่นอนครับว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ต่อ มหาสารคามอยู่พอสมควรนะครับ แต่มันก็จบด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง ชนิดที่ว่าหืดจับอยู่พอสมควร แต่สุดท้ายมหาสารคามเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่านะครับผมก็เป็นทีมสุดท้ายเนี่ยที่เลื่อนชั้นสู่ไทยลีกสองได้สำเร็จ และรอบสุดท้ายที่แฟนบอลชาวไทยต่างเฝ้ารอคอยครับผมก็คือรอบชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ ถือว่าเป็นมวยถูกคู่เลยนะครับ ที่เป็นการโคจรมาพบกันของลำดวนเพลิงศรีสะเกษยูไนเต็ดพบกระทิงเพลิงบางกอก เอฟ ซี โดยทั้งสองทีมเนี่ยต่างไร้พ่ายมาในรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับ รวมถึงผลงานในลีกเนี่ยทั้งคู่ก็เป็นแชมป์กันมาแล้ว ซึ่งการพบกันของทั้งสองนัดเนี่ยเป็นไปอย่างสนุกตื่นเต้นและเร้าใจแฟนบอลของทั้งสองทีม แต่สุดท้ายครับผมแชมป์ก็ตกไปที่บางกอก เอฟ ซี ครับหลังเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมีการยิงประตูสุดสวยนะครับผมของเจ้าชายกระทิงเพลิงอย่างวิชยะพรประสาททำให้บางกอก เอฟ ซี เปิดบ้านโยนความปราชัยให้กับศรีสะเกษยูไนเต็ดด้วยสกอร์รวม สาม ประตูต่อ สอง ทำให้พวกเขาครับคว้าแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่